เออปลายเทอมเนี่ยหลังจาก midterm มาเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องนะคะ การวัดการกระจายของข้อมูลนะคะ ซึ่งก็นะคะจะมีอยู่ สาม สาม สี่ ตัวที่เราจะต้องเรียนรู้นะคะ อันดับแรกก็คือเรื่องของพิสัยนะคะอ่ะพิสัยพิสัยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเรื่องของพิสัย เห็นได้ไหมเอ่ยอ่ะพิสัยนะคะ แล้วก็จะมีตัวที่สองเป็นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ รวมไปถึงพวกความแปรปรวนนะ ประมาณ สาม ตัวนี้นะคะ เป็น part ที่หนึ่ง และ part ต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับข้อมูลเชิงปริมาณ ข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้พิสัยกันก่อนเนาะนะคะ จริงๆพิสัยเนี่ยพวกเราเคยรู้แล้วตอนมสามมต้นนะคะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวตบฝุ่นให้อีกทีหนึ่งถ้าบางใครบางบางคนลืมแล้วนะคะอ่าส่วนสำหรับพวกเบี่ยงเบนควอไทล์ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยเนี่ยเออเราขออนุญาตข้ามเพราะได้เหมือนในหลักสูตรไม่ได้แจ้งเอาไว้นะคะ แต่จริงๆถ้าอยากจะเรียนเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวจะเอามาเล่าอธิบายให้ฟังนะคะเดี๋ยววันนี้ขอไปที่พิสัยก่อนนะคะ พิสัยจริงๆไม่ได้ยากเลยนะคะ อันนี้เป็นเดี๋ยวเล่าเล่าเท้าความก่อนพิสัยเนี่ยมันเป็นการวัดการกระจายของข้อมูลแบบนะคะ แบบสมบูรณ์ การวัดการกระจายแบบสมบูรณ์ มันจะมีการวัดการกระจายแบบสัมพัทธ์เหมือนกันนะคะ การวัดการกระจายแบบสมบูรณ์เนี่ยก็คือวัดแค่ข้อมูลชุดเดียวไม่ได้ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะนะแต่ว่าถ้าเป็นการวัดการกระจายสัมพัทธ์เนี่ยมันก็จะมีวิธีการวัดอีกวิธีหนึ่งอีกแบบหนึ่งนะคะ มันเอาไว้เปรียบเทียบกันได้ว่าสมมติเรามีข้อมูลสองชุดอ่ะข้อมูลของเด็กห้องหนึ่งทับหนึ่งกับข้อมูลของเด็กหนึ่งทับสองนะคะ ข้อมูลน้ำหนักละกันนะคะ แล้วดูว่าแล้วก็มาวัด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 ปรากฏว่าถ้าข้อมูลอันไหนกระจายมากกว่าก็จะบอกว่าอ๋อน้ำหนักของเด็กหนึ่งทับสองเนี่ยมันมีความกระจายมากกว่า เช่น แทนที่มันจะก่อกลุ่มแบบเออน้ำหนักสักเออสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบใช่ไหมมันก็กระจายเป็นมาหนึ่งร้อยเออมีคนหนึ่งอ้วนมากหนึ่งร้อยกับอีกคนหนึ่งค่อนข้างเออผอมมากหรือหรือแต่ปกติอ่ะสักสามสิบห้าอีกคนหนึ่งสี่สิบมันก็จะค่อนข้างห่าง เพราะฉะนั้นมันสามารถเทียบนะคะ เปรียบเทียบสองกลุ่มได้นั่นคือการกระจายสัมพัทธ์ซึ่งเรายังไม่ได้เรียนนะ เราจะเรียนการกระจายสัมบูรณ์เกี่ยวกับสี่ตัวนี้ก่อนนะคะเอาสองตัวเลยแค่สองตัวกระจายสัมบูรณ์เราเรียนของพิสัยนะคะ เราเรียนพิสัยพิสัยกับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน แต่วันนี้ไปที่พิสัยนะคะ เห็นว่าแล้วพิสัยเป็นยังไงพิสัยเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะคะ พิสัยก็คือเอาข้อมูลตัวที่มีค่ามากที่สุด max เราย่อๆ max นะคะ max คือ maximum มาเยอะนะคะ เยอะสุด ลบด้วยข้อมูลตัวน้อยสุด min นะคะ minimum นะ เพราะฉะนั้นพิสัยหาแค่นี้เลย เอาข้อมูลตัวที่มากสุด ลบข้อมูลตัวน้อยสุด ไม่ได้ยากเลยเนาะ ทุกคนทำได้เนาะ อ่านะคะ มาดูข้อมูลนี้มีกี่ตัวลองดูพื้นฐานก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีข้อมูลแปดตัวจากข้อมูลแปดตัวนะคะ เขาบอกให้หาพิสัย เพราะฉะนั้นเราก็มองซิว่าแปดตัวเนี้ยใครเยอะสุด อ๋อ ปรากฏว่าเจอแล้ว คนที่เยอะที่สุดคือ R สี่สิบห้า ฉันให้เป็น x max เออ บอกตัวเองฉันให้เป็น x max ส่วนใครที่น้อยที่สุด อ่ะ มองฟืบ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 อ๋อ เลขเจ็ดตอนแรกคิดว่าเป็นสิบเอ็ดอ๋อ มีเจ็ดอยู่ เพราะฉะนั้นเจ็ดเป็น x min อ่ะ สุดท้ายเราก็หาพิสัยให้โจทย์ข้อนี้ได้ก็คือ สี่สิบห้า ลบเจ็ดนะคะ มีค่าเป็นเท่าไหร่ลูก ติ๊กตอก ติ๊กตอก สามสิบแปด นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้มีพิสัยเป็น สามสิบแปด จบแล้ว จบแล้ว ไม่มีอะไรมากเลย ข้อนี้คือข้อมูลเฉยๆที่มันไม่มีการเอ่อเขียนแบบแจกแจงความถี่ลงตารางนะคะ ไม่มีการแจกแจงความถี่ลงตาราง แต่ว่าเขาบอกนี่นิดนึง แต่ว่าครู เดี๋ยวครูสอนไปก่อนแล้วกันนะคะ จริงๆอาจจะอาจจะไม่ได้ออกนะคะ ไอ้ตรงที่มันอันตรภาคชั้นนะคะ การหาพิสัยแบบอันตรภาคชั้น แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวอ่านนิดนึง เขาบอกว่าพิสัย ถ้าสมมติอันตรภาคชั้น อันตรภาคชั้นหมายความว่าไง อันนี้คือข้อมูลที่เขียนเฉยๆ บรรยาย เขียน เขียนไปเรื่อยๆ เขียนขั้นด้วยคอมมา เขียน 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 เขียนไป แต่ข้อมูลที่เป็นอันตรภาคชั้น หรือแม้จะไม่อันตรภาคชั้น แต่เป็นแจกแจงความถี่ พูดง่าย ถ้ามีการแจกแจงความถี่ปุ๊บ จะเป็นตารางทันที เออ ถ้าเป็นแจกแจง ความถี่ ก็จะเขียนลงตารางเลย นี่อาจจะเป็นตาราง ตารางแบบนี้ก็ได้ ตารางแบบว่า แบบที่เป็นแบบว่าน้ำหนัก สมมติน้ำหนักนะ ลอกเลย ลอกคนนี้เลย น้ำหนักนะคะ ขออนุญาตนอนอแล้วกัน นอนอ น้ำหนักนะคะ เขียน อาจจะเป็นน้ำหนัก ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง สมมตินะคะ ห้าสิบสาม เนี่ย อันนี้คือเป็นข้อมูลที่แจกแจงความถี่นะ แต่ว่าความถี่ละหนึ่งข้อมูล เออ ดูความถี่ละหนึ่งข้อมูลนะคะ มองนะนี่หนึ่งข้อมูลเห็นไหม ความถี่นี้คือน้ำหนักห้าสิบ อ่ะแปดคน อ่ะ ก็ว่าไป น้ำหนักห้าสิบเอ็ดคนเดียว น้ำหนักห้าสิบสอง สามคน น้ำหนักห้าสิบสาม สองคน อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ อันนั้นคือแจกแจงความถี่แต่ชั้นละหนึ่งข้อมูล แต่อันนี้เขาเรียกว่าแจกแจงความถี่แบบอันตรภาคชั้น อันตรภาคชั้น อันตรภาคมันคือหนึ่งชั้นมีหลายข้อมูล เออ เห็นไหม หนึ่งชั้นมีกี่ข้อมูลคะลูก หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง มีสามข้อมูล มีน้ำหนัก หกสิบ น้ำหนัก หกสิบเอ็ด น้ำหนัก หกสิบสอง ใครที่อยู่ในเกณฑ์นี้ใส่ลงไปนี้ให้หมด อันนี้คืออันตรภาคชั้นไม่มีอะไรมากนะคะ ก็คือเอาลงตาราง แต่อันนี้คือตารางชั้นละข้อมูล อันนี้คือตารางหลายข้อมูลเรียกอันตรภาคชั้นแค่นั้นเอง ส่วนนี้ไม่ใช่ตารางนะคะ อ่ะ ทีนี้ก็มาดูว่าถ้าเป็น เป็น เป็นแบบเนี้ยจะทำยังไง เออ เป็นแบบนี้ทำยังไงนะคะ เขาก็มีโน้ตเอาไว้นิดนึงว่าถ้ามันเป็นข้อมูลแบบอันตรภาคชั้นคือหนึ่งข้อมูล หนึ่งชั้นมีหลายข้อมูลเนี่ย พิสัยจะเกิดจาก อ่า ดูนะ ขอบบนของอันตรภาคชั้นที่มีค่ามากที่สุด เยอะไหม เหนื่อยจริงๆ <laughs> ขอบบนของอันตรภาคชั้นที่มีค่ามากที่สุด อันนี้คือชั้นที่มีค่ามากที่สุด ดูนี้ก่อน ชั้นที่มีค่ามากสุด อ่ะชั้นที่มีค่ามากสุด อันนี้คือเขียนตรงนี้ดีกว่านะคะ ชั้นที่มีค่ามากที่สุดตึ๊บ อ่ะต่อมาขอบบนคืออะไร ขอบบนก็เลขตัวนี้ค่ะนะเลขตัวนี้นี่เรียกว่าขอบบน ขอบบน จึ๊บเจ็ดสิบสี่ นะคะอ่ะต่อมา ขอบล่างของอันตรภาคชั้นที่มีค่าน้อยที่สุดนะคะ อันตรภาคชั้นที่มีค่าน้อยที่สุด อ่ะ ก็นี่เลย นี่คืออันตรภาคชั้นที่มีค่าน้อยที่สุดนะคะ ฟืดน้อยที่สุด และตัวขอบล่างคือตัวนี้จะน้อยๆนะคะ หกสิบ นั่นเอง อ่ะ หกสิบ อ่ะ เพราะฉะนั้นก็เอามาลบกันนะคะ มาลบกัน จะได้ว่าพิสัยเกิดจาก เจ็ดสิบสี่ ลบ หกสิบ ก็คือเท่าไหร่ลูก สิบสี่ จบแค่นี้นะคะ แค่นี้เอง ถ้ามันเป็นแบบนี้ก็เอาตัวชั้นสูงสุดลบชั้นน้อยสุดได้เลยนะคะ เป็น ไม่ ไม่ได้เป็นหลายข้อมูลข้อมูลเดียว แล้ว จบอย่างง่ายดายและรวดเร็วทุกคน จบแล้วสำหรับพิสัยนะคะ ไม่ได้มีคอนเซปต์อะไรซับซ้อน เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะเริ่มมากขึ้นกับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน โอ้โห เยอะ อ่ะ มาดูนี่ก่อนนะคะ เด็กกลุ่มหนึ่งมีคะแนนสอบเท่านี้ อ่ะ จริงๆหาได้เลยพิสัย x min ลบ เออ x max ลบ x min เออ ตัวมากสุด ลบตัวน้อยสุด ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ แต่ถ้าอยากคิดมากก็แค่มอง เออ ข้อมูลมีกี่ตัว ไอ้เด็กห้องนี้มันมีกี่คนวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอาแปดคน เออ แค่นั้นก็อยากรู้ก็รู้ไป ไม่อยากรู้ก็ไม่เป็นไร มามองใครมากสุด สิบแปด หรือเปล่า ปิ๊กบอกซ้ายขวา อ๋อ สิบแปด ใครน้อยสุด แปดไหม อ้าว ไม่ใช่ มันคือ มันคืออะไรคะ หก ค่ะ มันคือ หก น้อยสุด เพราะฉะนั้น อ่ะ หก เป็นมีน ก็สิบแปด ลบหก เหลือเท่าไหร่แล้วลูก สิบสอง จบ ข้อนี้คือพิสัยจบแล้ว เออ ไม่ยากเนาะ พอได้เนาะ พอได้เนาะ อ่ะ โอเค มาดูต่อ จงหาข้อมูล จงหาพิสัยจากข้อมูล ก็เหมือนเดิมจาก x โอ้บอก หนูอยากให้กระสอบออกแบบนี้ตลอดไป ดีมากจ้ะ <laughs> แต่ไม่ได้นี่ เราจะไม่มีวิวัฒนาการพัฒนาการ เราก็ต้องขยับความยากไปนิดนึงนะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องง่ายๆให้เราสบายใจแบบออเดิร์ฟ ออเดิร์ฟก่อน เดี๋ยววันต่อไปก็จะ ซับซ้อนมากขึ้นเนาะ ชีวิตมันก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะ โอเค มีกี่คนล่ะ อยากนับมะ หกคน ไม่อยากนับไม่เป็นไร อ่ะ ใครสูงสุด หกสิบสามไหม ไม่ใช่ เจ็ดสิบ แน่นอน อ่ะ เจ็ดสิบ แล้วใครเป็น x min ห้าสิบหกมะ ไม่ใช่ ห้าสิบสอง โอเค ก็ลบกันเลยค่ะลูก ลบกันเหลือเท่าไหร่ อะไรเนี่ย สิบแปดปะ สิบแปด ใช่ปะวะ เจ็ดสิบลบห้าสองก็ยังจะต้องทดเลขแบบนี้นะคุณครูคณิตศาสตร์ <laughs> ก่อนนิดนึงนะอ่ะสิบลบสองมันแปดอ่ะสิบแปดโอเคนะคะสิบแปดโอเคอ่ะ ก็มาต่อที่อะไรลูกมาต่อที่นี้ค่ะ เป็นตารางเหมือนกันอย่างที่ครูบอกเป็นตารางนะคะมีสี่สิบคนลองบวกกันสิบวกกันทั้งหมดฟึบเดี๋ยวได้สี่สิบตัวนี้แน่นอนถ้าบวกแล้วไม่ได้สี่สิบแปลว่าบวกผิดหรือไม่ก็โจทย์ผิดเออสองอย่างอ่ะนะคะอันนี้คือข้อมูลอันนี้คือ อันนี้คือตัว อายุนะคะไม่ใช่จำนวนเนาะไม่ใช่จำนวนนักเรียนนะคะแต่จะอายุนี่แหละเป็นสิ่งที่เราต้องหาพิสัยเออนะคะเหมือนที่บอกไปแต่อันนี้มันง่ายๆเพราะอะไรคะหนึ่งชั้นมีหนึ่งค่ามีหนึ่งมีมีหนึ่งค่าคือชั้นนี้คือห้าชั้นนี้คือหก เจ็ดไม่มีแปดไม่มีเก้าไม่มีสิบเลยอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นพิสัยข้อนี้นะคะก็จะเกิดจากอะไรลูกเออนี่เลยชั้นบนสุดยี่สิบ ลบด้วยนะคะ ชั้นน้อยสุดชั้นต่ำสุดก็คือห้าเป็นสิบห้าเพราะฉะนั้นพิสัยของกลุ่มนี้นะคะคือสิบห้านะจ๊ะไม่ยากมากแต่ว่าสุดท้าย สุดท้ายนะคะพิสัยหาพิสัย ก็หาพิสัยแต่จะต่างจากข้อสามเล็กน้อยถึงแม้จะเป็นตารางเหมือนกันแต่ต่างกันเพราะหนึ่งชั้นมีสามค่าเห็นไหมคะมีเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเพราะฉะนั้นทำไงลูกลืมยังเอาตัวมากสุดนี่เลยนะคะลบด้วยเนี่ยขอบล่างเนี่ยของชั้นที่อะไรน้อยสุดก็คือหนึ่งเป็นเท่าไหร่ลูกสิบสี่จบเรียบร้อยอ่าจบไปแล้ววันนี้นะคะอาจจะน้อยไปนิดนึงไม่เป็นไรก็เรียกน้ำย่อยก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะขยับความยากมาที่นี่เลยค่ะมาดูส่วนอะไรลูกส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานโอ้โหเดี๋ยวจะอาจจะส่ง นี้ไปนะคะเผื่อใครอยากจะดูก่อนแต่ว่าถ้าไม่ดูไม่เป็นไรไม่ไม่ปงไม่ปริ้นไม่มีเครื่องปริ้นไม่จำเป็นไม่ต้องปริ้นก็ได้ดูไปพร้อมๆกันนะคะเราเรียนรู้ไปพร้อมๆกันได้ถ้าใครอยากจะปริ้นเอาไว้ดูก็ไม่เป็นไรเป็นเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ไม่ซีเรียสไม่ว่ากันนะคะจะไม่ปริ้นไม่สะดวกปริ้นก็เราเรียนไปพร้อมๆครูนะแต่มีอะไรครูก็จะบอกนะคะเก็บคะแนนไปให้เรื่อยๆอ่ะโอเคพรุ่งนี้จะมาเรียนส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานใครอยากอ่านนำไปก่อนอ่านได้ใครยังไม่อยากก็วันนี้ก็สบายใจว่าอ่านหนึ่งเรื่องแล้วที่ได้เรียนคือพิสัยนะคะอ่ะโอเค